สวัสดีครับผมครูหมาน สออินเตอร์ฟาร์มนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สออินเตอร์ฟาร์มนะครับ วันนี้เอาไก่หนุ่มๆมาออกกำลังกายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะไปทำงานเนาะนะครับ เพราะมีแววนะครับมีแววเขาก็เลยต้อง มาออกกำลังกายให้หน่อยนะครับ นี่ไหมร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ตัวนี้มีแววนะครับ เจ้าสาสั่งมา เจ็บตาหน่อยเนาะแต่ก็ มาเป็นอย่างนักก็ได้นะครับ กำลังจะฝึกอยู่ อืม ตัวนี้นี่มันธรรมดานะครับ มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ไก่หนุ่มแต่ละตัวที่กว่าจะปั้นผ่านได้เนี่ยก็ต้อง ผ่านวิธีการออกกำลังกายวิธีการหลายอย่างเนาะ นะครับ เนาะครับผม ก็ สามสี่ตัวนะครับ ก็ต้องปั้นกันไปเรื่อยๆไอ้ชุดนี้ ตอนนี้ก็ เกือบพร้อมเกือบได้แล้วนะครับ เหลือหางนิดหน่อยนี่เนาะ นะครับต้องดูหลายองค์ประกอบนะครับไก่ เนาะ ก็จะเล่นได้นะครับ หลายองค์ประกอบเนาะดูความแข็งแรงดูอายุดูอย่างต่างๆดูน้ำหนักด้วยเนาะนะครับ เอารีบเกินไปก็บ่ได้เนาะนะครับ ดูหลายอย่างนะครับ การออกกำลังกายการเวทมันการหลายอย่างนี่ <laughs> ผมจะต้องเองเหมือนแต่ก่อนสมัยผมเป็นนักฟุตบอลนั่นก็ต้องแบบนี้นะครับ ครับ ครับคลิปนี้เดี๋ยวก็ขออนุญาตไปทำงานก่อนนะครับเนาะนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามา ดูเข้ามาชมนะครับ ให้กำลังใจนะครับให้ คำติชมอย่างหลายอย่างนะครับเป็นสิ่งที่มีประโยชน์หมดเลยนะครับ นะครับ ขออภัยนะครับถ้าไม่ได้ ไม่ได้ตอบคอมเมนต์หรือว่าไม่ได้อันนี้นะครับเพราะว่าผมก็ หลงหลงลืมลืมผมก็มีเนาะ <laughs> นะครับผมคลิปนี้นะครับครูหมาน สออินเตอร์ฟาร์ม นะครับก็ขออย่าจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ